มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำป่าทะลักไหลแรง ซัดพนังกั้นน้ำพัง วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ที่จังหวัดพะเยา เกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมฉับพลัน หลังจากเกิดฝนตกหนักติดต่อกัน 3 วันนะคะ โดยพื้นที่บ้านล่าหมู่ที่ 4 บ้านชัยพรมหมู่ที่ 5 ตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ได้รับความเสียหายหนักในระดับน้ำป่าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ได้ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านถนนหลายแห่งทำให้ทางเป็นอัมพาตทันทีไม่สามารถสัญจรผ่านได้ปกติ ดาบตำรวจทองอยู่ใจดีนายกทตเวียง อำเภอเชียงคำได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่นะคะ ลงพื้นที่ช่วยเหลือเร่งด่วน พร้อมเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนที่ตกยาวนานถึง 3 วันทำให้ปริมาณน้ำในลำคลองก็คือน้ำลาวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ จนเป็นเหตุให้พนังกั้นน้ำเดินที่เคยซ่อมแซมอยู่กลับพังลงมาอีกทำให้น้ำป่าได้เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านทั้งหมู่บ้านคือ 2 หมู่บ้านนะคะ ยังทำให้ถนนสายหลักของทั้งสองหมู่บ้านเป็นอัมพาตทั้งนี้กระแสน้ำตอนนี้ไหลแรงและสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆ บางจุดนั้นสูงเกือบ 1 เมตร ซึ่งตนเองได้เร่งสั่งการแก้ไขเฉพาะหน้า โดยการนำกระสอบทรายมากั้นหน้าบ้านของชาวบ้านเพื่อไม่ให้น้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือน จนได้รับความเสียหายเพิ่มเติมสำหรับบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ 17 หลังคาเรือนค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ